สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พุทธวจนะพาใจพ้นทุกข์ ที่นี่เราจะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่โลกแห่งพระธรรม เรื่องราวอันงดงามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เรื่องเล่าที่ไม่ใช่เพียงเพื่อความเพลิดเพลิน หากแต่เป็นแสงนำทางให้ใจเราค่อยๆคคลายจากทุกข์ และพบกับความสงบเย็นอย่างแท้จริง เชิญร่วมเดินทางไปพร้อมกันกับเรื่องราวในวันนี้ ณ กรุงกบิลพัสดุ์อันรุ่งเรือง มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ผู้ไม่ได้ปรากฏกายในท่ามกลางผู้คน ด้วยเพราะร่างกายที่เต็มไปด้วยแผลผุพอง และจิตใจที่ถูกความอับอายกัดกิน นางคือพระนางโรหิณี น้องสาวแห่งพระอนุรุทธเถระ ผู้เป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกของพระบรมศาสดา ชีวิตของพระนางเหมือนต้องคำสาปจากอดีต แต่เบื้องหลังความทุกข์นั่นเองกำลังจะกลายเป็นประตูเปิดสู่หนทางแห่งศรัทธา และพาเราเห็นพลังของบุญกุศลที่แท้จริง
ณ กรุงกบิลพัสดุ์ เมืองหลวงอันงดงามของพระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตระกูลศากยะรุ่งเรืองด้วยศักดิ์และเกียรติยศ เมืองทั้งเมืองอบอวลด้วยความเจริญรุ่งเรือง วังหลวงมีเหล่าเจ้านายข้าราชบริพารและผู้คนมากหน้าหลายตาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสว่างไสวแห่งอำนาจและเกียรติยศ แต่ท่ามกลางความโอ่อ่าหรูหรานั้น กลับมีห้องหนึ่งที่ถูกปิดม่านแน่นหนาอยู่เสมอ แสงสว่างจากโลกภายนอกไม่ค่อยได้ส่องผ่านเข้าไปสู่ภายใน และในห้องนั้นเอง มีเจ้าหญิงผู้หนึ่งนั่งเงียบอยู่กับความทุกข์ของตน พระนางผู้นั้นคือ พระนางโรหิณี น้องสาวแห่งพระอนุรุทธเถระ ผู้ซึ่งภายภาคหน้าจะกลายเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศด้วยทิพยจักษุ แต่ในเวลานั้น น้องสาวของท่านกลับไม่อาจก้าวออกมาพบผู้ใดได้เลย ความทุกข์ที่กัดกินทั้งกายและใจ ผิวพรรณอันควรจะงดงามดุจดอกบัวแรกแย้ม กลับเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งโรคผิวหนัง แผลผู้พองแดงช้ำปกคลุมไปทั่วทั้งกาย แม้เพียงสายลมพัดผ่านก็ยังทำให้เจ็บแสบจนสุดทน ความทุกข์ทรมานทางกายหนักหนาแล้ว ความทุกข์ทางใจกลับยิ่งทวีคูณ พระนางไม่กล้าแม้แต่จะออกไปพบผู้คนในวัง นับประสาอะไรกับการออกสู่สาธารณะ ยามมองกระจกบานทอง พระนางเห็นเพียงภาพหญิงสาวผู้สิ้นความงาม น้ำตาเอ่อท่วมสองตา ความอับอายกัดกินจิตใจ จนพระนางเลือกปิดบังตัวเองอยู่แต่ในห้อง เฝ้าถามตนเองว่า เหตุใดชีวิตเราจึงต้องเป็นเช่นนี้ แม้จะอยู่ท่ามกลางพระญาติผู้คนมากมาย พระนางกลับรู้สึกโดดเดี่ยว ความรักและเมตตาที่ผู้อื่นพยายามมอบให้ ไม่อาจลบล้างความอับอายในใจของตนได้ ยิ่งมีคนถามไถ่ ยิ่งมีคนอยากพบ พระนางยิ่งซ่องตัวแน่นหนาขึ้นทุกที เสียงหัวเราะ เสียงดนตรีจากงานรื่นเริงในวัง ล้วนเป็นเพียงเสียงที่ย้ำเตือนว่า โลกภายนอกเต็มไปด้วยความสุข แต่ใจของพระนางกลับถูกขังอยู่ในกรงแห่งทุกข์ พระนางรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากความสดใสทั้งปวง วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ข่าวสำคัญแพร่สะพัดไปทั่วทั้งวังและนครว่า พระอนุรุทธเถระผู้เป็นโอรสศากยะเช่นกัน แต่ได้ออกบวชในพระศาสนาของพระพุทธองค์ และบัดนี้เป็นพระมหาเถระผู้มีฤทธิ์มากกำลังจะเสด็จกลับมาพร้อมภิกษุสงฆ์ถึงห้าร้อยรูป เพื่อเยี่ยมเยียนพระญาติในกรุงกบิลพัส ทั่วทั้งนครโกลาหลด้วยความปีติยินดี ผู้คนต่างจัดเตรียมการต้อนรับ ญาติพี่น้องต่างตื่นเต้นที่จะได้พบโอรสผู้บวชเป็นพระอรหันต์ผู้เลื่องลือ พระราชวังถูกประดับด้วยพวงมาลัย ขบวนดอกไม้เรียงรายไปตามทางที่พระเถระจะเสด็จมา ทุกคนต่างแต่งกายงดงามเพื่อออกมาต้อนรับ แต่มีเพียงพระนางโรหิณีผู้เดียวที่มิอาจก้าวพ้นบานประตูห้องออกมาได้ ยามเสียงกลองชัยดังขึ้นจากนอกกำแพงวัง พระนางโรหิณีเพียงนั่งกอดเข่า น้ำตาไหลพราก สองมือกุมใบหน้า ไม่กล้าแม้แต่จะชะโงกหน้าดูขบวนอันศักดิ์สิทธิ์ พระนางคิดเพียงว่า เราจะออกไปต้อนรับพี่ชายได้อย่างไร ร่างกายเราเป็นเช่นนี้ หากใครเห็น คงเป็นที่รังเกียจแก่สายตาเขาเป็นแน่ ขอเพียงเก็บเงียบอยู่ในห้องนี้คงไม่เป็นไร ในใจพระนางเต็มไปด้วยความสับสน อยากจะออกไปด้วยความคิดถึงพี่ชาย แต่ความอับอายกลับเหนี่ยวรั้งไว้แน่น จนไม่อาจก้าวขาออกไปได้ เมื่อพระอนุรุทธเถระพร้อมภิกษุห้าร้อยรูปเดินทางมาถึงนครกบิลพัส เหล่าพระญาติและชาวเมืองต่างออกมาต้อนรับด้วยปิติปกคลุมด้วยบรรยากาศแห่งศรัทธา ทว่าในหมู่ญาติพี่น้องกลับไม่มีวี่แววของพระนางโรหิณี พระอนุรุทธะสังเกตเห็นความผิดแปลกจึงถามหาน้องสาว เมื่อได้ความว่าพระนางซ่อนตัวอยู่ เพราะป่วยเป็นโรคผิวหนัง และไม่กล้าออกมา พระเถระผู้มีทิพยจักรย่อมรู้แจ้ง จึงมิได้เพียงแต่เวทนา แต่ยังเห็นโอกาสที่จะชี้ทางบุญให้แก่น้องสาว นี่คือภาพของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่ถูกพันธนาการด้วยความอับอายและทุกข์ทรมานทางกาย เธอปิดกันตัวเองจากโลกภายนอก ไม่รู้เลยว่าแสงแห่งศรัทธาและบุญกุศลกำลังจะส่องเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงแห่งการสวดพระพุทธมนต์ดังกังวานในวังหลวงของศากยะ หลังจากขบวนภิกษุสงฆ์พร้อมพระอนุรุทธเถระ เข้าสู่กรุงกบิลพัสดุ์แล้ว เสียงสาธุการของเหล่าญาติและประชาชนก้องกังวานไปทั่วอาณาเขต แต่ในความปิติยินดีนั้นก็ยังมีความว่างเปล่าซ่อนอยู่ เพราะพระนางโรหิณีไม่ปรากฏกาย พระอนุรุทธะ ผู้มีทิพยจักษุรู้ทั่วถ้วน เมื่อทอดพระเนตรหาไม่เห็นน้องสาวในหมู่ญาติ ก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย เหตุใด โรหิณีน้องรักของเรา จึงไม่ได้ออกมาต้อนรับ เหล่าญาติพี่น้องต่างอึกอัก บางคนหลบตา บางคนแสดงแววเวทนา จนในที่สุดมีผู้หนึ่งกล้ากราบเรียนด้วยความจริงใจว่า ข้าแต่พระมหาเถระ พระนางโรหิณีเจ็บป่วยด้วยโรคผิวหนัง ร่างกายเต็มไปด้วยแผลผุพอง พระนางละอายใจเกินกว่าจะออกมาพบผู้ใด จึงซ่อนตัวอยู่แต่ในห้อง มิอาจออกมาสู่สายตาผู้คนได้ เมื่อได้ฟังดังนั้น พระอนุรุทธเถระมิได้แสดงความเศร้าหมอง หากแต่เปี่ยมด้วยเมตตา พระองค์ตรัสเรียกให้คนไปตามน้องสาวมา ในเบื้องแรกพระนางโรหิณีปฏิเสธอย่างหนักแน่น อย่าเลย ข้าจะไม่ยอมออกไปให้ผู้ใดเห็นร่างกายเช่นนี้เป็นอันขาด แต่น้ำเสียงของผู้คนที่นำสารมาเปี่ยมด้วยความอ่อนโยนและความเคารพ พระมหาเถระผู้พี่ของพระนางปรารถนาจะพบจริงๆ ไม่ใช่เพียงเพื่อทักทาย แต่เพื่อชี้ทางให้พระนางได้คลายทุกข์ หากพระนางไม่ออกไป ย่อมเสียโอกาสอันยิ่งใหญ่ พระนางโรหิณีได้ฟังดังนั้น ใจที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังกลับมีแสงริบหรี่เห็นความหวังปรากฏขึ้น แม้ยังมีความกลัวและความอับอาย แต่คำของพระพี่ชายทำให้พระนางเห็นหนทางบางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิต ถ้าบุญสามารถชำระใจได้จริง ข้าจะลองก้าวเดินบนเส้นทางนี้ดูสักครั้ง ด้วยความศรัทธาที่ก่อตัวขึ้น พระนางจึงตัดสินใจ ขายเครื่องประดับที่ตนมีอยู่นำมาเป็นปัจจัยสำหรับการก่อสร้างโรงฉันณวัดนิโครธาราม พร้อมทั้งตั้งใจลงแรงกายด้วยตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จากหญิงสาวผู้เคยจมอยู่ในความทุกข์และความอับอาย กำลังจะก้าวเข้าสู่หนทางแห่งศรัทธาและบุญกุศล โดยมีพระอนุรุทธเถระเป็นผู้นำทาง
รุ่งอรุณวันใหม่ แสงทองแห่งพระอาทิตย์แรกเริ่มสาดผ่านยอดไม้ลงมายังพื้นดิน พระนางโรหิณีก้าวออกจากเรือนด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่าที่เคยเป็นมา แม้ร่างกายยังอ่อนแอ แต่ในใจกลับมีความศรัทธาอันแรงกล้าส่องสว่าง
พระนางนำเครื่องประดับอันเคยเป็นเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรี กำไลทอง สร้อยมุก และอาภรณ์งดงามไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์ เพื่อนำมาสมทบในการก่อสร้างโรงฉันที่วัดนิโครธาราม ราวกับว่าได้ปลดปล่อยพันธนาการบางอย่างออกจากใจ ที่วัดนิโครธาราม พื้นดินกว้างใหญ่ยังว่างเปล่า รอการก่อสร้าง พระนางโรหิณีเดินเข้าไปในพื้นที่นั้นพร้อมผู้คนที่ช่วยกัน แต่แทนที่พระนางจะยืนเพียงออกคำสั่ง ดังเช่นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ นางกลับหยิบไม้กวาดขึ้นมาด้วยตนเอง เสียงกวาดใบไม้ดังก้องไปท่ามกลางความเงียบสงบของยามเช้า พระนางปัดกวาดทางเดิน ขจัดฝุ่นละอองด้วยแรงแขนที่แม้ไม่แข็งแรง แต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธา ทุกครั้งที่เหงื่อหยดลงสู่พื้น พระนางกลับรู้สึกว่าใจของตนเบาขึ้น เมื่อเห็นเช่นนั้น ผู้คนรอบข้างต่างซาบซึ้งใจ ข้าราชบริพารบางคนถึงกับน้ำตาซึมที่เห็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ยอมก้มลงเช็ดถูพื้นด้วยตนเอง โดยไม่ถือตัว เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า พระนางหาได้เพียงสร้างด้วยทรัพย์เท่านั้น แต่ทรงสร้างด้วยแรงใจและแรงกาย พระอนุรุทธเถระมองภาพนั้นด้วยความยินดี ท่านรู้ดีว่าการลงแรงเช่นนี้คือการชำระจิตใจให้สะอาด พร้อมรับแสงแห่งธรรม แม้โรคผิวหนังยังคงกัดกินร่างกาย ยามเหงื่อไหลรินทำให้แผลแสบเจ็บ แต่พระนางหาได้หยุดพักไม่ นางกลับเช็ดถูอาสนะด้วยมือของตนเอง ต้มน้ำเพื่อถวายพระสงฆ์ และคอยจัดเตรียมสถานที่อย่างตั้งอกตั้งใจ ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดแล่นผ่านกาย พระนางยิ่งระลึกถึงถ้อยคำของพระอนุรุทธะ การทำบุญมิได้ขึ้นอยู่กับร่างกาย หากแต่ขึ้นอยู่กับศรัทธาในใจ ถ้อยคำนั้นเป็นดั่งยารักษาใจที่ทำให้พระนางก้าวต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน พระนางเริ่มสังเกตว่าแผลบางส่วนบนร่างกายค่อยๆแห้งและทุเลาลง แม้ยังไม่หายสิ้น แต่ความเจ็บปวดกลับบรรเทา ความอับอายที่เคยทับถมใจค่อยๆคลายลง กลายเป็นความปลื้มปิติที่ค่อยๆเบ่งบาน น้ำเสียงของผู้คนรอบกายแปรเปลี่ยนจากการเวทนาเป็นการชื่นชม
พระนางผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาช่างงดงามยิ่งกว่าความงามทางรูปกายเสียอีก โรงฉันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เสาไม้ถูกตั้งขึ้น หลังคาเริ่มโค้งงาม พระนางโรหิณีเดินตรวจตราด้วยความใส่ใจ มิใช่ด้วยสายตาของผู้ควบคุมงาน แต่ด้วยหัวใจของผู้ปรารถนาให้สถานที่แห่งนี้ งดงามและบริสุทธิ์ สมควรแก่การถวายแด่พระพุทธศาสนา ทุกครั้งที่พระนางยกมือขึ้นเช็ดถู ทุกครั้งที่ก้มลงเก็บกวาด พระนางรู้สึกเหมือนกับว่าได้กวาดฝุ่นละอองแห่งกิเลสออกจากใจตัวเองทีละเล็กทีละน้อย นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ จากหญิงสาวที่เคยซ่อนตัวอยู่ในความอับอาย บัดนี้กำลังก้าวออกมาสู่แสงสว่างด้วยศรัทธา แม้ยังป่วย แต่หัวใจกลับแข็งแรงกว่าที่เคยเป็นมา เสียงกวาดพื้นและน้ำตาแห่งปีติในหัวใจพระนางโรหิณี ได้กลายเป็นดนตรีที่ประกาศการเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่จะตามมาในไม่ช้า
เสียงกวาดพื้นยังคงดังเป็นจังหวะในยามเช้า ดวงอาทิตย์ทอดแสงสีทองอ่อนๆ ผ่านกิ่งไม้ลงมา พระนางโรหิณีกำลังนั่งเช็ดอาสนะด้วยผ้าสะอาด แม้เหงื่อไหลท่วมร่าง และแผลบนผิวหนังยังคงปรากฏอยู่ แต่ในหัวใจกลับเต็มไปด้วยความสงบเย็น พระนางไม่ได้สังเกตเลยว่า ในระหว่างที่ก้มลงทำงานนั้น สิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้น วันแรกๆ พระนางยังคงเจ็บปวดจากบาดแผล แต่เมื่อผ่านไปหลายวัน พระนางเริ่มรู้สึกว่าความเจ็บนั้นทุเลาลงอย่างน่าประหลาด ร่องรอยแผลที่เคยแดงช้ำ บัดนี้เริ่มแห้งและจางลงทีละเล็กทีละน้อย ผู้ที่อยู่รอบข้างสังเกตเห็นก่อน ต่างพากันซุบซิบ ดูสิ ผิวของพระนางเริ่มใสขึ้นแล้ว ใช่แล้ว แผลที่เคยลามทั่วทั้งแขน ตอนนี้แห้งลงจนแทบไม่เหลือร่องรอย พระนางโรหิณีได้ยินเช่นนั้น แม้ยังไม่กล้าเชื่อ แต่ในใจกลับสั่นสะท้านด้วยความหวัง ทุกครั้งที่พระนางยกขันน้ำไปถวายพระสงฆ์ ทุกครั้งที่ก้มลงเก็บกวาดใบไม้ บุญกุศลที่ก่อเกิดในใจเปล่งประกายเป็นแสงสว่าง บางครั้งพระนางถึงกับรู้สึกเหมือนมีพลังอบอุ่นโอบล้อมอยู่รอบกาย เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน โรคผิวหนังที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้พระนางรู้สึกเหมือนถูกคำสาป บัดนี้กำลังถูกชำระล้างด้วยพลังแห่งศรัทธา และการลงมือทำบุญจริงๆ บรรดาข้าราชบริพารและชาวเมืองที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ต่างตื้นตันใจ บางคนถึงกับน้ำตาไหล โอ้ บุญนั้นมีจริง พระนางโรหิณีคือพยานในครั้งนี้
เสียงกล่าวสาธุการดังก้องในวัดนิโครธาราม ทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าศรัทธาและบุญกุศลสามารถเปลี่ยนชีวิตมนุษย์ได้จริง ไม่ใช่เพียงคำสอนที่ลอยอยู่บนอากาศ สำหรับพระนางโรหิณี ความเปลี่ยนแปลงภายนอกยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าความเปลี่ยนแปลงภายในหัวใจ นางเริ่มมองตนเองด้วยสายตาแห่งเมตตา แทนที่จะจมอยู่กับความอับอาย นางกลับมีความสุขทุกครั้งที่ได้ก้มลงทำสิ่งเล็กๆ เพื่อพระศาสนา ทุกหยดเหงื่อคือเครื่องเตือนใจว่าชีวิตนี้ยังมีคุณค่า ทุกแผลที่ค่อยๆหายคือคำยืนยันว่าบุญกุศลไม่เคยทรยศผู้ใด โรงฉันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และพร้อมต้อนรับพระพุทธองค์ในไม่ช้า พระนางโรหิณีจากหญิงสาวที่เคยหลบซ่อนเพราะความอับอาย บัดนี้กลับยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา และร่างกายที่กำลังฟื้นคืนความงดงามดังเดิม ปาฏิหาริย์ได้เริ่มขึ้นแล้ว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพลิกชะตาชีวิตอย่างแท้จริง
โรงฉันที่พระนางโรหิณีลงแรงกายสร้างด้วยศรัทธา บัดนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังคามุงเรียงอย่างประณีต เสาไม้ตั้งตระหง่าน อาสนะถูกปูลาดสะอาดสะอ้าน ทุกมุมเต็มไปด้วยความเรียบร้อยและกลิ่นหอมของดอกไม้สด วันนั้นเป็นวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาพร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก เพื่อเสวยภัตตาหารณโรงฉันแห่งใหม่ ที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าของพระนางโรหิณี เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึง โรงฉันทั้งหลังเปล่งประกายด้วยแสงอ่อนๆ ราวกับสวรรค์ส่อนลงมา ผู้คนทั้งหลายหมอบกราบด้วยใจสั่นสะท้าน พระภิกษุสงฆ์นั่งเรียงรายอย่างสงบสง่า บรรยากาศคลี่คลายด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความสงบเย็น พระพุทธเจ้าทรงรับภัตตาหารที่จัดถวายอย่างประณีต เสร็จแล้วทรงทอดพระเนตรไปรอบโรงฉัน และตรัสถามด้วยสุรเสียงอันอ่อนโยนว่า ใครหนอ คือเจ้าภาพผู้สร้างโรงฉันแห่งนี้ เมื่อได้ยินถ้อยคำถามนั้น ทุกคนต่างเหลียวซ้ายแลขวา แต่ไม่เห็นพระนางโรหิณีอยู่ในหมู่ผู้ถวายอาหาร พระนางมิได้กล้าขึ้นมานั่งท่ามกลางมหาชน เพราะยังมีร่องรอยของโรคบนร่างกาย แม้จะดีขึ้นแล้วแต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความละอาย เมื่อมีผู้กราบทูลว่าเจ้าภาพคือพระนางโรหิณี พระพุทธองค์จึงตรัสให้ตามตัวมา พระนางเดินเข้ามาด้วยความเขินอาย ก้มหน้าน้ำตาคลอ กราบลงเบื้องพระพักตร์พระบรมศาสดา ด้วยหัวใจที่ทั้งปลื้มปีติและหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน พระพุทธองค์ทอดพระเนตรนางด้วยสายตาเปี่ยมเมตตา แล้วตรัสด้วยสุรเสียงอันอ่อนสงบ โรหิณี โรคผิวหนังที่เธอเผชิญ หาใช่เกิดขึ้นโดยไร้เหตุไม่ หากแต่มีเหตุมีปัจจัยสืบเนื่องจากกรรมเก่าที่เธอได้กระทำไว้ในอดีต เสียงนั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน จนผู้คนทั้งหลายตั้งใจฟังอย่างมิกล้ากระพริบตา พระองค์ตรัสเล่าว่า ในกาลก่อน พระนางเคยเกิดเป็นมเหสีของกษัตริย์ผู้หนึ่ง ด้วยความริษยา นางได้สั่งให้คนเอาผงหมามุ่ยโรยใส่นางรำสาวงามที่พระสวามีโปรดปรานนัก เพื่อให้ผิวนางผุพองเป็นแผลเล็กเกินกว่าจะชื่นชมได้ กรรมแห่งความริษยานั้นไม่สูญหาย แต่ติดตามนางมาหลายภพหลายชาติ และในชาตินี้ได้แสดงผลเป็นโรคผิวหนังที่กัดกินทั้งกายและใจ จากนั้นพระบรมศาสดาตรัสสอนว่า ดูก่อนโรหิณี ความโกรธ ความริษยา และความมานะทิฏฐิเป็นดังพิษร้ายที่กัดกินใจผู้ครองมัน ยิ่งเก็บไว้ ความทุกข์ยิ่งเพิ่มพูน จงละเสียเถิดความโกรธ จงดับเสียเถิดความริษยา จงทำลายเสียซึ่งสังโยชน์ทั้งหลาย เมื่อใจพ้นแล้วจากเครื่องผูกพัน ชื่อว่ามิได้ติดอยู่ในนามรวบทั้งปวง เมื่อนั้นแหลความสุขแท้จริงย่อมบังเกิด เมื่อได้สดับธรรม พระนางโรหิณีเกิดความซาบซึ้งอย่างลึกซึ้ง น้ำตาไหลรินมิใช่ด้วยความทุกข์อีกต่อไป หากแต่เพราะใจได้พบทางออกจากความมืดมน พระนางกราบแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดวงตาส่องประกายแห่งปัญญา ผู้คนทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นต่างปีติยิ่งนัก เพราะได้เห็นด้วยตาตนเองว่า บุญกุศลและธรรมะสามารถชำระทั้งกายและใจได้จริง พระนางโรหิณีได้เรียนรู้ว่า โรคร้ายไม่ใช่เพียงผลของร่างกาย แต่คือเงาของกรรมเก่าที่จิตเคยสร้างไว้ และพระธรรมก็ได้ชี้ทางแห่งการหลุดพ้นให้พระนางเห็นแจ้งด้วยตาตนเอง นี่คือฉากแห่งการเปิดเผยความจริง ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในจิตใจของพระนางในฉากต่อไป
เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมว่าด้วยเหตุแห่งกรรมเก่า และชี้ทางละวางความโกรธและความริษยา พระนางโรหิณีซึ่งหมอบกราบอยู่ณเบื้องพระพักตร์พระหทัยพลันผ่องใส ความเศร้า ความอับอาย ความทุกข์ที่เคยกัดกินใจมานานปี ค่อยๆคคลายหายไป ในขณะที่พระนางเพ่งฟังพระธรรม เสียงแห่งสัจจะดังก้องกังวานราวกับสายน้ำบริสุทธิ์ชำระล้างจิต ความยึดมั่นถือมั่นในรูปกาย ความริษยา และมานะทิฏฐิทั้งหลาย ถูกทำลายลงทีละน้อย ราวกับม่านหมอกค่อยๆถูกแสงอาทิตย์เช้าส่องทะลุ
ทันใดนั้น พระนางโรหิณีบรรลุโสดาปัตติผล เป็นผู้เข้าถึงกระแสธรรม มั่นคงว่าจะไม่ตกต่ำอีกต่อไป ไม่หลงวนเวียนในอบายภูมิ และจักต้องบรรลุพระนิพพานในภายหน้าอย่างแน่นอน เมื่อใจบริสุทธิ์เป็นกระแสธรรม ร่างกายภายนอกก็ปรากฏปาฏิหาริย์ตามมา แผลผุพองที่เคยปกคลุมทั้งร่าง ค่อยๆจางหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ เนื้อหนังกลับคืนสู่ความงดงาม เปล่งปลั่งประหนึ่งทองคำต้องแสงอรุณ ผู้คนที่เห็นต่างอุทานด้วยความปีติ สาธุ บุญนั้นเปลี่ยนชีวิตได้จริงแท้ พระนางโรหิณีประนมมือ น้ำตาไหลด้วยความปลื้มปีติ คราวนี้มิใช่น้ำตาแห่งความทุกข์ แต่เป็นน้ำตาแห่งความอิ่มเอมในธรรม พระนางเงยหน้าขึ้นด้วยใบหน้าแจ่มใส ดวงตาส่องประกายแห่งปัญญา ใจเต็มไปด้วยความสงบเย็น พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรด้วยเมตตา ตรัสว่า ดูก่อนโรหิณี บุญกุศลที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมนำผลอันบริสุทธิ์ การสร้างโรงฉันด้วยแรงศรัทธาและแรงกายของเธอมิเพียงชำระบาปกรรมเก่า แต่ยังเปิดทางให้เธอเข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน เรื่องของพระนางโรหิณีคือประจักษ์พยานแห่งพลังบุญและธรรมะ ความทุกข์ทางกายมิใช่สิ่งถาวร หากใจมีศรัทธาย่อมเปลี่ยนแปลงได้ ความทุกข์ทางใจยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บป่วย แต่ธรรมะคือยาที่แท้จริง บุญกุศลที่ทำด้วยมือ ด้วยแรงกาย และด้วยใจที่บริสุทธิ์ ย่อมเปลี่ยนชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจแก่ทุกท่านที่ได้รับฟัง ได้เห็นคุณค่าของการทำบุญ และการชำระใจให้พ้นจากความโกรธและความริษยา เมื่อใจสว่างแล้ว แม้ชีวิตจะเผชิญโรคร้าย หรืออุปสรรคเพียงใด ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ได้ บุญนั้นเปลี่ยนชีวิตได้จริงแท้ และเมื่อทำด้วยใจศรัทธาบริสุทธิ์ ชีวิตย่อมพบกับแสงสว่างในที่สุด